มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน
อืม
ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นก่อนแล้วคุณจะไปตาม มันจะเป็นได้ไงล่ะ
อืม
คุณพูดไม่ผิดเลยว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง
แต่เราปรับ
แต่เราต้องการให้เป็นแบบนี้ มันก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนไง
แต่เราปรับอยู่แล้วเพราะเราก็อยาก
โอเคแค่นั้นพอละ
ให้การเมืองมันสร้าง ใช่
คุณนึกปรับแค่นี้พอละ ถูกป่ะ ปรับที่ตัวเราก่อน แล้วเราก็ไปคนใกล้ตัว แล้วก็ต่อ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 กันไป นั้นระยะทางเนี่ยจะมีกี่กิโลก็แล้วแต่ มันต้องมีจุดเริ่มต้น นั้นเราเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราเป็นจุดเริ่มต้นไม่ต้องกลัว ผมไม่สนใจใครนะ คือพูดแล้วเนี่ยท่านจะชอบหรือไม่ชอบหน้าที่ท่าน แต่หน้าที่ผมพูดผมอธิบายให้ฟัง พอรู้ไปทุยมึงพูดเลยแล้วแต่อันนั้นหน้าที่ท่าน แต่หน้าที่ผมอธิบายให้ฟังแล้ว ว่าผมคิดอย่างนี้ผมทำอย่างนี้แล้วผมเดินมาแบบนี้ ถูกไหมถ้าผมจะต้องไปแคร์ว่าเฮ้ยต้องเชื่อผมนะต้องเชื่อผมนะตาย ผมตายก่อน อายุไม่ยืนยาวพอ ถูกไหม
ใช่
นั้นมาร่วมอุดมการณ์กันว่าทำอะไรก็ได้ ถ้าผมบอกแล้วว่า อันนี้มันน่าจะเป็นไปได้ ถ้าคุณเห็นด้วย เราก็ช่วยกันทำผมบอกว่าพรรคทางเลือกใหม่ยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องสิทธิประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ถ้ามันมีพรรคไหนที่มีอุดมการณ์อย่างเนี้ยบอกผม
วันนั้นผมไปปราศัย
เราจะได้ไปคู่กัน
มาพี่ราเชนแบบปราศัยเล็กๆในร้านก็จะมีทุกพรรคมา มีพรรคผมมีก้าวไกลมี สุดารัตน์มีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ก้าวไกลขึ้นไปบนเวที เวทีเล็กๆอะครับในร้าน ก้าวไกลโอ้โหเล่นด่าในหลวง <laughs> โอ้โหเสียวเลยสยองเลยอะโอ้โหแบบเฮ้ย
อันนี้ไม่ได้แล้ว
นี่เขาบอกขนาดเขาบอกเขาเป็นลูกหลานทหารนะนามสกุลผมพระราชทานนะครับ
พวกสุดโต่งสุดโต่ง
เออนามสกุลผมพระราชทานนะแต่ทำไมผมต้อง
เขาไม่ได้บังคับคุณว่าคุณจะต้องจงรักภักดีหรือไม่ แต่มันมีกฎหมายบังคับว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหมิ่นสถาบันถูกไหม เหมือนผมเนี่ยผมจะไปด่าพ่อเราแม่คุณอย่างเงี้ยถามว่าคุณจะอ้างว่าสิทธิ์ของผม ได้ไหม
ได้
ไม่ได้
อืม
ผมก็ต้องโดนหมิ่นเหมือนกัน ในหลวงเหมือนกันเขาก็มีกฎหมายผู้นำ รัชทายาทเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว องคมนตรีเขาก็คุ้มครองไม่เฉพาะในหลวงนะ ใช่ไหม
ครับ
เอางี้แล้วกันว่าเอาฟิล์มประธานาธิบดีอเมริกามาคุณไปด่าเขาได้ไหม อยู่บนประเทศไทยเนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ย
ด่าไม่ได้แล้วเพราะว่า
ประธานาธิบดีมาปุ๊บด่าเขาเลย
มันก็หมิ่นประมาทอยู่แล้วไม่ได้
เราก็โดน
ได้
ใช่ไหมล่ะแล้วถามว่าอย่างเนี้ยคุณไปหมิ่นประมาทในที่อเมริกาคุณทำได้ไหมล่ะ ทำได้ไหมไปด่าประธานาธิบดี ไอ้บ้านเรานี่ยึดกันทำเนียบรัฐบาลนึกออกไหมที่อเมริกาเนี่ยคุณเข้าไปใกล้หน่อยเขาก็ยิงคุณแล้ว ถูกไหมล่ะถ้าจะอ้างอเมริกามันก็ต้องอ้างให้หมดอ่ะให้หมดทุกอย่าง อันนี้วิธีการก็เราจะทำไงให้เราไป อยู่ฝั่งนู้นให้ได้ แต่วันนี้ทุกคนมาปุ๊บเนี่ยพูดแต่ฝั่งนี้ แล้วถามว่าด่าในหลวงเนี่ยด่าเพื่ออะไรป่ะสร้างกระแสไง ถูกไหม ถูกไหม
ครับ
ผมเป็น FA คนเดียวเนี่ยที่ธนาคารเบอร์หนึ่งของประเทศไทยยอมรับแล้วนะ นั้นระบบ scoring ก็คืออะไรครับ ระบบ scoring ก็คือใส่ข้อมูลลงไปแล้วให้คอมพิวเตอร์คำนวณ ซึ่งตั้ง scoring ว่าต้องไม่ต่ำกว่า สมมติคำนวณว่า10คะแนน ถูกไหม
ครับ
statement อันเนี้ยถ้ากรอกอันนี้ไปพวกเนี้ย นี่ก็คือสินเชื่อ AO เนี่ย
อืม
ถูกไหม
อือฮึ
จะต้องรู้ว่าถ้ากรอกอันนี้ไปเนี่ยนะถ้ากรอกปุ๊บเนี่ยสำนักงานใหญ่เขารู้แล้วนะถ้ากรอกไปถ้ากรอกข้อมูลอันนี้ไปเนี่ยนะมันต้องได้สัก6หรือ7 statement ของเจ้านี้นะ
ครับ
ถึงจะผ่าน ธุรกิจของเขาคืออะไร ถ้ากรอกลงไปปุ๊บเนี่ยรายได้หลักคืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกระบบ scoring
อืม
ทั้งหมดเลยเนี่ยถ้ากำหนด10ปุ๊บเนี่ยนะถ้าผ่านชัวร์ๆเลย9ถูกไหมถ้า6 7ปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคณะกรรมการบอร์ด วงเงินเท่าไหร่ SME บอร์ดเล็กบอร์ดกลางบอร์ดใหญ่500 ล้านเนี่ยบอร์ดกลาง
อืม
ถ้าเลยจาก500 ล้านไปเนี่ยก็เป็นบอร์ดใหญ่ ถ้าเป็นบอร์ดใหญ่มานั่งพิจารณาอันนี้ประธานบอร์ดนั่งหัวโต๊ะ คณะกรรมการบอร์ดก็นั่งเรียงกันไปจะกี่คนก็สุดแท้แต่ scoring ขึ้นหน้าจอหมดทุกคน พอขึ้นหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยที่พูดกันว่าระบบ scoring เนี่ยนะ คณะกรรมการก็พิจารณาจากระบบ scoring ให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน นะเขาสู้กันแบบนี้ อันนี้คือเรียกว่าระบบ scoring ฉะนั้นเครดิตบูโรที่ท่านกรพูดเนี่ยนะ ก็ถูกถ้ายกเลิกเครดิตบูโรเพื่อให้อะไรเพื่อให้ SME เนี่ยกู้เงินได้ ใช่ไหม แต่ถ้ายกเลิกเครดิตบูโรบริษัทเครดิตบูโรเนี่ยเขาไม่มีหน้าที่ของบริษัทเครดิตบูโรคือการรวบรวมข้อมูล
อืม
ผู้ที่ใช้สินเชื่อตั้งแต่บัตรเครดิต non-bank หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะส่งมาให้บริษัทเครดิตบูโรจะบริษัทเครดิตบูโรมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเครดิตบูโรปุ๊บเนี่ยเขาได้ข้อมูลจากไหนเขาได้จากสถาบันการเงินถูกไหมถูก
ครับ
แสดงว่าสถาบันเงินก็มีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหม แต่เขาส่งมาที่ตรงกลางและตรงกลางปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับแชร์ข้อมูลกันแบงก์ A B C D E ก็จะรู้หมดว่าคนเนี้ย มีหนี้อยู่ที่ไหนบ้างแต่ก่อนเนี้ยไม่มีบริษัทเครดิตบูโรแต่ละแบงก์ก็ต่างคนต่างปล่อย
อืม
ถูกไหม
ครับ
แต่พอมีบริษัทเครดิตบูโรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแบงก์เขาสามารถต้องเปิดเผยนะเพราะมันเป็นความลับต้องเซ็นชื่อยินยอม เปิดเผยข้อมูลจากเครดิตบูโร
อ่า
พอเปิดเผยมาตัวปุ๊บก็จะรู้เลยไอ้นี่เป็นหนี้แบงก์นู้นเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่นึกออกไหม เขาก็จะบริหารความเสี่ยงจากตรงนี้ได้ นั้นเครดิตบูโรไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้
อืม
เพราะว่าแบงก์นี่นะเขามีอำนาจปล่อยหรือไม่ปล่อยเวลาเขาปฏิเสธสินเชื่อนี่นะไม่มีแบงก์ไหนปฏิเสธว่าเพราะว่าคุณติดเครดิตบูโร ถูกไหม เขาติดว่าเนื่องจากว่าคุณสมบัติเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการจะอนุมัติเงินก้อนนี้
อืม
ถ้าไม่เพียงพอต่อการอนุมัติเงินก้อนนี้ขอกู้เท่าไหร่ขอกู้100 ล้านแล้วเพียงพออนุมัติให้กู้เท่าไหร่ล่ะ ทำไมไม่บอกอ่ะ ว่าของคุณเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น statement ไม่ว่าจะเป็นเอกสารบริษัทสินค้า product อะไรต่างๆแล้วแต่
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
แล้วพอกู้เท่าไหร่เขาไม่บอกเขาใช้คำว่าไม่เพียงพอต่อการที่จะอนุมัติในครั้งนี้ แต่ความจริงแล้วก็คือการติดเครดิตบูโร แต่ความจริงแล้วคือการผ่อนชำระล่าช้า อันนี้คือเครดิตบูโร อันนี้ผมที่บอกว่าผมเป็น FA
เข้าใจอันนี้มันคือเป็นนี่คือภาพใหญ่อย่างที่ท่านหัวหน้าบอกคือมันเป็นเรื่องของนักลงทุน SML ใช่ไหมแต่
SME
SME แต่เราลักษณะว่าคือ คนรากหญ้าทั่วๆไปอย่างคนทำงานอย่างเงี้ย เมื่อก่อน2 ปีก่อน3 ปีก่อนเราอาจจะดี พอมาช่วงโควิด2 ปีเนี่ยเราแย่งานตกงานปุ๊บเราอาจจะส่งล่าช้าปุ๊บมันก็เลยเป็นมันก็กลายเหมือน บูโรขึ้นมาเวลาเรา ตอนเนี้ย เริ่มดีขึ้นพอเริ่มดีขึ้นแต่เราไปขอกู้สินเชื่อเพื่อจะมาลงทุนค้าขาย30,000 50,000อะไรเงี้ย เขาก็มีความรู้สึกว่าไอ้คุณมีประวัติไม่ดี ใช่ไหมแต่คุณไม่ได้ดูก่อนหน้านั้นหรือตรงนี้เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้คนที่ คนทำมาหากินแหละ เข้าถึงสินเชื่อได้อย่างน้อยที่สุด ทำไมเขาต้องกู้ไม่ได้พอกู้ไม่ได้เสร็จเขาไปกู้นอกระบบพอกู้นอกระบบใช่ไหม20%ทำไมเขาส่งกันได้ เนี่ยแล้วพอส่งไม่ได้ก็เป็นดินพอกหางหมูก็เลยเป็นปัญหาอยู่อย่างนี้มาคือความหมายความ อธิบายที่ผมอธิบายคือเราต้องการให้คนที่แบบอย่างชุมชนเนี่ยอย่างเขตหลักสี่เนี่ย มันพื้นที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมหัวหน้าใช่ไหมอย่างของผมมันหลักสี่เนี่ยชุมชนมันเยอะ70 กว่าชุมชน ใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนระดับล่างพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้น แล้วถามเลย80%ติด บูโรแบ็คลิสต์หมด แล้วเขาทำไงพวกนี้กู้นอกระบบหมด รายเก็บรายวันกู้นอกระบบหมด
คือถ้าพออย่างนั้นพูดไปนะผมก็บอกว่ามันก็ยังเป็นเรื่องยากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ ก็บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปกู้ที่ธนาคารออมสินได้เลย50,000มีกี่รายที่กู้ได้
ก็กู้ไม่ได้เพราะมันติดแบบติดบูโร
ถูกป่ะ
ใช่
ฉะนั้นบอกว่าอย่างผมเนี่ยผมเลยคิดสระตะจนตกผลึกแล้วไง
นั่นแหละ อืม
เพียงคุณเป็นเจ้าบ้านคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
อืม
สิทธิในการกู้เงินโดยที่ไม่ต้องค้ำประกัน ไม่ทวงไม่ถามสักคำเอาไปทำอะไรแล้วเมื่อไหร่จะคืน
อืม
เห็นไหมผมคิดจนตกผลึกหมดแล้ว ให้ตั้งแต่เหนือจดใต้ตะวันออกจนตะวันตกทุกตอกทุกซอกทุกซอยทุกถนนหนทางไม่ว่าจะอยู่บนดอยหรืออยู่แบบเงาะป่าสาไกเพียงคุณเป็นเจ้าบ้านคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระหาบเร่แผงลอยกรรมกรแบกหามหาเช้ากินค่ำแท็กซี่มอเตอร์ไซค์สามล้อตุ๊กตุ๊กซาเล้งเก็บขยะถ้าคุณเป็นเจ้าบ้านคุณได้สิทธิเทียบเท่ามหาเศรษฐี500ลำดับของประเทศไทยบนเงื่อนไข3ข้อ 1. เปลี่ยนเจ้าบ้านทุกกรณีต้องคืนทั้งต้นทั้งดอก 2สร้างวินัยการเงินการคลังพร้อมกันทั้งแผ่นดินให้กู้ยืมหลังคาเรือนละ 36,000 บาทเฉลี่ยชำระคืนวันละ100เดือนละ 3,000 ปีละ 12 ครั้งถือว่าเป็นผู้ที่มีวินัยการเงินการคลังดีฟรีดอกเบี้ยเพิ่มวงเงินเพิ่มให้เท่าไหร่ครับเพิ่มให้ 36,000 บาท
อืม
เพิ่มให้ทุกปี 4 ปีครบ 144,000 บาท 3 เสียชีวิตคู่กรณีหายกันไม่เป็นหนี้มรดกตกไปถึงลูกหลานเจ้าบ้านคนใหม่ขึ้นมาเบิกใหม่ ไม่ต้องพึ่งพาเครดิตบูโรครับ ได้แน่ๆชัวร์ๆทุกหลังคาเรือนไปได้เลยครับ โอ้ 36,000 ท่านตรงนึงบอกโอ้กระจอกจังเลยไม่ใช้ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้เอาคืนสิทธินั้นยังอยู่ครับวันดีคืนดีเจ็บไข้ได้ป่วยช็อตขึ้นมาใช้ได้ครับ
อืม
36,000 บาทเอาบัตรประชาชนไปเสียบ ท่านอยู่กับรัฐบาลนี้ถูกป่ะได้บัตรเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ บัตรคนจน
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
พอพูดให้ดีหน่อยก็เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ทางเลือกใหม่เพิ่ม
บัตรสวัสดิการ
เจ้าบ้านในบัตรประชาชนบัตรเดียวครับ เพียงคุณเป็นเจ้าบ้านคุณได้สิทธินั้น
นี่คือนโยบายแต่ผมก็
นโยบายของเจ้าบ้านเนี่ยดีกว่าทุกพรรคการเมือง ผมบอกผมเชื่อว่าที่ผมคิดมา ดีกว่าข้อเสียในทางการเมืองไม่เอานโยบายนี้ข้อเสียเดียว มันไม่มีการตกหล่น ไม่มีการติดสินบาทคาดสินบน
ไม่มีเงินทอน
ไม่มีเงินทอนเพราะจ่ายตรงเลย
อืม
พอไปเปลี่ยนบัตรผมบอกเปลี่ยนสีนะบัตรประชาชนนะไม่ต้องยุ่งยากนะออกมาใหม่เลยบัตรประชาชนเฉพาะเจ้าบ้านเลยถูกป่ะสั่งผลิตมาใหม่เลยเฉพาะเจ้าบ้านเลย
อืม
ชูขึ้นมาสีแดงแสดงว่าเป็นเจ้าบ้าน
ครับครับ
เสียบไปปุ๊บขึ้นเลยว่านี่เจ้าบ้านจริงลิงก์กับทร14
ครับ
แม่นแล้วนะพอบอกถ้าสีอย่างเดียวไม่ได้พอเวลาไปเปิดธนาคารปุ๊บมันเสียบที่เครื่องธนาคารถูกไหมขึ้นที่เครื่องก็ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเป็นเจ้าบ้าน ถูกไหมถ้าหากว่าอนุมัติเสร็จ36วันปุ๊บเนี่ยครม.ต้องอนุมัติแล้วพอเสียบไปตัวปุ๊บเนี่ยสมุดเงินฝากบัญชีเจ้าบ้านขึ้นมาเลย ออกจากธนาคารกดเงิน 36,000 บาท เจ้าที่ธนาคารเปิดจะเอาเงินไปทำอะไรจะคืนยังไงไม่ต้องเสือกนี่เป็นนโยบาย
ครับ
ก็บอกแล้วไม่ทวงไม่ถามอ่ะ
ครับ
จะเอาไปทำอะไรแล้วเมื่อไหร่จะคืนถูกไหม ง่ายมา ตาสีตาสายายมียามาไม่รู้ไม่ต้องมีเครดิตบูโร
ครับ
แต่ผมไม่บอกว่าทำไมถึงไม่เครดิตบูโร
ครับ
เพราะแค่บอกแค่นี้ก็ยังงับแล้วยังพร้อมที่จะก๊อปแล้วก๊อปไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะว่าที่ปรึกษาผมก็ไม่ธรรมดา ถูกป่ะเพราะว่าแก้มาหมดแล้วไง
ใช่
ผมซักมาหมดแล้วผมซักที่ปรึกษาผมก็เก่งจริงอ่ะ ท่านหัวหน้าต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้จบ
อืม
เคลียร์ครบหมดทุกประเด็น ดังนั้นถามว่า ผมคุยมาทั้งประเทศแล้วนะ ไม่ ยัง
ก็เนี่ยบอกดีไงคือเราแข่งกันเรื่องนโยบายอ่ะใช่ไหมคือให้ประชาชนก็เป็นคนตัดสินให้เขาคนเขาคิด
ครับถูกครับถูก
ก็เนี่ยผมเปิดกว้างเนี่ยผมคุยกับจอห์นคุยกับใครผมคุยได้หมดผมมีนโยบายหมดไง
เองว่าควรเป็นยังไง
ครับ
ถูกป่ะแต่ผมคงไม่ได้พูดทางเทคนิคให้มันหมดเปลือก
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเวลานี้อย่างที่บอกใหญ่เต้อย่างเงี้ยให้150,000เอานะมาดีเบตกับผมอ่ะผมให้กระเด็นตกเวทีไปเลย ใช่ป่ะ150,000เป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
คุณรู้ป่ะเจ้าบ้านมีเท่าไหร่
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
โอเคนะผมเล่าให้ฟังนะ บำนาญประชาชนมีคนได้สิทธิ์กี่คนครับ
ครับ
ทราบไหมครับ10 ล้านบวกลบให้ไปเลยครับ หนี้สินเกษตรกรให้ไปเลยครับ10 ล้านบวกลบ600 บาทให้ไปเลยครับ10 ล้านบวกลบ อะไรอีกครับ มีนโยบายอะไรอีก ไม่มีอะไรที่จะครอบคลุมเท่ากับเงินทุนเจ้าบ้านครับเงินทุนเจ้าบ้านทราบไหมครับเท่าไหร่ มากกว่า30 ล้านครัวเรือนครับ พอยังครับ ครอบคลุมทั่วถึงเสมอภาค มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวมันเองหมด ไม่ต้องไปยกเลิกใครครับ บัตรใบเดียวบัตรประชาชนใบเดียวเหมือนเดิมครับไม่ต้องเพิ่มเป็นบัตรคนจนไม่ต้องไปเพิ่มเป็นบัตร เปลี่ยนอย่างเดียวจากบัตรประชาชนให้เป็นบัตรเจ้าบ้าน
ครับ
ตามพร14แค่เปลี่ยนสี
อืม
ใช่ไหม พี่น้องประชาชนอยากได้สีอะไรบัตรประชาชนที่ฟักมาแล้วเท่
ครับ
บัตรประชาชนสีทองไหม
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านฟักมารู้เลยว่าเป็นเจ้าบ้าน
ครับ ครับ
ออกเป็นสีทองไหมสีดำไหมน้ำเงินไหมม่วงฟ้าครามแสดแดงได้หมดเลยครับฟักออกมารู้เลยเนี่ยเจ้าบ้าน
อืม ครับ เท่ด้วยครับ
เท่ไหม
ครับเท่ครับ
บัตรใบเดิม
ครับ
บัตรใบเดียวไม่ต้องไปเน้นการตลาดเน้นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
แล้วบัตรประชาชนที่เป็นเจ้าบ้านใบนี้ไม่เป็นเพียงแค่โอกาสที่ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆนะ ถ้าผมมีส่วนร่วมในการเป็นรัฐบาลผมจะบริหารจัดการดูแลพี่น้องประชาชน ที่จะเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยเริ่มต้นจากเจ้าบ้านก่อน วันนี้ถ้าจะเป็นรัฐสวัสดิการดูแลประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินทันทีทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มีทาง
ครับ
แต่เริ่มต้นจากเจ้าบ้านได้ไหมได้ ถูกไหม ฝนตกน้ำท่วมมีปัญหา เอาเงินชดเชยไปก่อนครม.จะอนุมัติเมื่อไหร่ช่างมึงแล้วกันมึงพิจารณาไปเถอะแต่วันนี้ถ้าน้ำท่วมมาปุ๊บเนี่ยเจ้าบ้านไปธนาคารออมสินก่อนเบิกคนละ 5,000 ไปก่อน เบิกคนละ 10,000 ไปก่อนครม.อนุมัติ 5,000 เป็นที่ 5,000 ถ้าครม.อนุมัติ 15,000 ไปเบิกใหม่อีก 15,000
อืม
เท่ไหม
ครับ
ตอนนี้เริ่มแล้งแล้วถ้าแล้งประกาศภัยพิบัติแล้งปุ๊บเนี่ยเอาเงินชดเชยไปก่อน เพราะยังไงรัฐก็ต้องจ่ายแล้วจริงไหมแต่มันจ่ายเมื่อไหร่มันทันท่วงทีไหม
ครับ
อย่าจ่ายค่าแรงหลังจากเหงื่อเขาแห้งคืออย่าไปชดเชยหลังจากที่เขาไม่ต้องการ
มันยัง บางที่ยังไม่ได้เงี้ย <laughs> ตั้งแต่น้ำท่วมเลย
ถูกไหมล่ะ ฉะนั้นเงินทุนเจ้าบ้าน
ได้เลย
ไม่ได้เป็นเพียงแค่ โอกาสของพี่น้องประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ
ครับ
แต่ มันเป็นสตาร์ทอัพที่จะดูแลรัฐสวัสดิการ
ครับ
ให้กับประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน step แรกดูแลเจ้าบ้านก่อน
ครับ
เอามาดูแลแล้วคนอื่นล่ะเจ้าบ้านเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเจ้าบ้านเป็นคนที่มีศักยภาพ ถูกไหม เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ขึ้นเครื่องบิน ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลง หน้ากากจะหล่นลงมา ถูกไหม
ครับ
ให้สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนหรือสวมหน้ากากให้เด็กก่อน
ครับ
ตัวเองก่อนต้องให้ตัวเองก่อน
หลักลงทุนเจ้าบ้านครับ ให้เจ้าบ้านแข็งแรงก่อน
ครับ
แล้วจะได้ไปดูแลสมาชิกครอบครัว